ນະມັດຖຸຣາຕະນະຕະຍັດສະ ຂໍຄວາມນອບນ້ອມຂອງຂ້າພະເຈົ້າຈົ່ງມີແດ່ພະລັດຕະນະໄຕ ອະພິວັນທະນານ້ອມພະຈອມໄຕອັນລ້ຳຄ່າ ພະພຸດທາຜູ້ໂລກຕັ້ງເປັນອົງແກ້ວໜ່ວຍປະຖົມ ອະພິວາດກາບກົ້ມພະທຳສ່ອງຜ່ອງໃສ ເລີດວິໄລງາມງົດດັ່ງສຸລີແຍງພື້ນ ຜູ້ເປັນພື້ນນາບຸນລົ້ນພະສັງໂຄອົງເອກ ວັນທະນານົບໄຫວ້ຂະມາກົ້ມກາບການ ຂໍໂອກາດຄູບາອາຈານພະສົງສາມະເນນ ກ່າວ ອະນຸໂມທະນາຄາຖາໃນຊ່ວງກ່ອນฉันภัตตาหารของมื้อนี้ มุนินทาวัฒนัมโพชา คัพภสัมภวาสุนทรี สารนังปานินังวานีไมหังปีนะยะตังมะนัง ขอพระสัทธรรมอันอำไพในห่วงแห่งบงกฎ คือพระโอษฐ์ของพระจอมมุนีผู้เป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลาย จงกระทำใจของข้าพระเจ้าให้เอิบอิ่ม ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมีแก่ ออกตนญาติโยมเมื่อสักครู่สุคน ที่ได้มาร่วมอกร่วมใจกัน ประกอบกุศลคุณงามความดี สร้างน้ำกระทำบุญอันจะเป็นที่พึ่งให้กับตนเอง ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า มื้อนี้ก็ได้มาปรารภในการให้ทานแก่พระสงฆ์องค์ข้าเจ้า เพื่อให้พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าได้บริโภคคบฉันข้าวปลาอาหารหวานคาวของเฮาเพิ่นจะได้มีเหือแฮงมีกำลัง ในการจะศึกษาธรรมะคำสอน ประพฤติปฏิบัติตามธรรมะคำสอน และก็นำธรรมะคำสอนไปบอกกล่าว ให้กับญาติโยมได้รับรู้ได้เข้าใจ อานิสงส์ของการให้ทานนั้นมีอยู่ ห้าประการที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ ทัทธมาโนปิโยโหติ สตังธัมมังอนุกมัง สันโตนังสัทธาภชันติสัญญาตาพรหมจาริโย เตตัสสะธัมมังเทเสนติสัพพทุกขาปนุทานัง ยังโสธัมมังอิทัญญายะปรินิพพาตนาสโวติ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสคาถาเหล่านี้เอาไว้ในพระสุตตันตปิฎก อังคุตตรนิกายปัญจกนิบาต ปรารภเรื่องอานิสงส์ของทาน พระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลายอานิสงส์ของบุคคลผู้ ให้ทานมีอยู่ห้าประการ ห้าประการเป็นจังได หนึ่ง ผู้ให้ทานยอมเป็นที่ฮักของมหาชน ยอมเป็นที่ฮักที่พอใจของมหาชน สอง นักปราชญ์บัณฑิตทั้งหลายยอมคบหาเขา พระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า หรือพระอริยเจ้า มีพระอรหันต์เป็นต้นก็จะคบหาบุคคลผู้ยินดีในการให้ทาน สาม กิตติศัพท์ชื่อเสียงของบุคคลผู้ให้ทานนั้นย่อมฟุ้งขจรไป ทางบ้านน้อยเมืองใหญ่ ชื่อเสียงกิตติศัพท์ของเขาก็จะฟุ้งขจรไป บ่แม่นฟุ้งขจรไปแต่ในมนุษยโลก แท้ที่จริงแล้ว ชื่อเสียงของบุคคลผู้ยินดีในการให้ทานย่อมฟุ้งขจรไปถึงเทวโลกหรือพรหมโลกนำ ข้อที่สี่เพิ่นบอกว่าย่อมบ่ห่างเหินจากธรรมของคฤหัสถ์ คือบ่ห่างเหินจากศีลห้า เมื่อเฮาขวนขวายในการให้ทานอยู่ ต้องการอานิสงส์ของทานที่บริบูรณ์ เฮาก็จะพยายามเฮ็ดตัวเองให้เป็นผู้มีศีล เมื่อตัวเองเป็นผู้มีศีลแล้วได้ถวายทานแก่พระสงฆ์ก็จะเป็นปัจจัยให้อานิสงส์ที่เกิดขึ้นนั้นแผ่ไพศาลไป และข้อสุดท้ายพระองค์บอกว่าหลังจากแตกกายทำลายแล้วย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ นี่เป็นอานิสงส์ของการให้ทานห้าประการ และก็ได้ตรัสคาถาที่อาตมายกขึ้นมาบอกเมื่อกี้นี้บอกว่า ทัทมาโนปิโยโหติสะตังธัมมังอนุกกมัง สันโตนังสทาพชันติสัญญาตาพรหมจาริโย เตตัสสะธัมมังเทเสนติสัพพทุกขาปโนทนัง ยังโซธัมมังอิทัญญายะปรินิพาตนาสโว แปลว่าบุคคลผู้ให้ทานย่อมเป็นที่ฮักของมหาชน ชื่อว่าได้ประพฤติปฏิบัติตาม ธรรมของนักปราชญ์บัณฑิตทั้งหลายพร้อม และ นักปราชญ์บัณฑิตทั้งหลายยอมเข้าไปคบค้าสมาคมกับบุคคลผู้ยินดีในการให้ทานในการแบ่งปันนั้น นักปราชญ์บัณฑิตผู้มีความสงบผู้ประพฤติพรหมจรรย์ ยอมแสดงธรรมให้เขาฟัง อันเป็นธรรมที่งามในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด บุคคลนั้นเมื่อฟังธรรมอยู่ยอมเป็นผู้ที่ พ้นจากอาสวะกิเลสทั้งหลายได้ เป็นผู้ที่เขาสรรเสริญและก็พ้นไปจากอาสวะทั้งหลาย ในโลกนี้ อันนี้เป็นอานิสงส์ของการให้ทาน ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ เบื้องต้นเราก็เป็นที่ฮักของมหาชนก่อน เฮาให้ของแก่บุคคลใดๆก็ตามก็ย่อมเป็นที่ฮักของบุคคลนั้นๆ ให้ แก่สัตว์เดรัจฉานก็เป็นที่ฮักของสัตว์เดรัจฉาน เฮาก็สังเกตเห็นได้ นักปราชญ์บัณฑิตทั้งหลายเมื่อฮู้ว่าโอ้บุคคลนี้เป็นผู้ยินดีในการให้ทานเป็นฐานะบดี ก็จะเข้าไปคบไปหาบุคคลนั้น เมื่อนักปราชญ์ทั้งบัณฑิตทั้งหลายเข้าไปคบไปหาแล้วก็จะหาอุบายในการแสดงธรรม ให้บุคคลนั้นๆได้ฟัง เพื่อเป็นเครื่องบำบัดทุกข์ที่เกิดขึ้นในจิตในใจของเขา เขาเมื่อฟังธรรมนั้นอยู่ใส่ใจโดยแยบคายนำไปประพฤติปฏิบัติตามได้ก็จะเป็นเหตุให้พ้นจากอาสวะทั้งหลายทั้งปวงได้ คือบ่ต้องมามีทุกข์อีก เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอานิสงส์ของการให้ทานอีกเนาะ มื้อนี้ญาติโยม ก็ปรารภในการอุทิศส่วนกุศลให้กับลูกที่ได้เสียชีวิตไป ก็ได้มาร่วมกันถวายทาน ก็เป็นสิ่งที่ควรเฮ็ด เป็นสิ่งที่ควรเฮ็ดนั่นแหละ พระพุทธเจ้าเพิ่นบอกว่า อาทาสิเมอากาสิเม ญาติมิตตาสขาจเม เปตานังทักขินังทัชชาปุเพกตะมนุสลัง นะหิรุณังวาโซโกวายาวัญญาปริเทวนา นาตังเปตานมัฏฐายะเอวังติฏฐันติยาตโย แปลว่าบุคคลเมื่อมานึกถึงว่าบุคคลนี้ เคยให้สิ่งนี้แก่เฮา เคยเฮ็ดสิ่งนี้แก่เฮา บุคคลนี้เป็นเพื่อนเป็นมิตรเป็นสหายเป็นญาติกาวงศาเผ่าพันธุ์ของเฮา ก็ควรที่จะเฮ็ดทักขิณาทาน ให้ เปรตทั้งหลายเหล่านั้น เปรตทั้งหลายหมายถึงผู้ที่ละโลกนี้ไปสู่โลกหน้า การฮ้องไห้พิไรลำพันเสียอกเสียใจบ่ได้มีประโยชน์อย่างเลย พวกญาติกาวงศาที่ล่วงลับดับขันไป เขาอยู่แบบใด เขาก็อยู่แบบเก่านั่นแหละ พระพุทธเจ้าตรัสไว้จังซี่ ถึงเขาจะฮ้องไห้เสียใจพิไรลำพันหาคนที่เขาตายไปแล้ว ก็บ่ได้เกิดประโยชน์หยังเลยแก่เขา เขาอยู่แบบใดเขาก็เป็นแบบนั้นคือเก่า บ่เป็นเหตุให้เขาพ้นทุกข์ได้เลย หากเขาตายไปแล้วไปตกทุกข์ก็ต้องตกทุกข์นั่นแหละ ถ้าหากเขาบ่ได้เฮ็ดบุญอุทิศหา เพราะฉะนั้น เราต้องเฮ็ดบุญอุทิศหาเขา มื้อนี้ก็จะเป็นการปรารภที่ถูกต้อง ที่ได้ร่วมกันเฮ็ดทาน เพื่อจะอุทิศให้กับเพศทั้งหลาย เมื่อเราได้เฮ็ดทานอุทิศให้กับเพศทั้งหลาย ผู้ล่วงลับดับขันไปนั้น ส่วนเบื้องต้นเลยเราเฮ็ดบุญให้เกิดขึ้นในใจของเราก่อน บุญมันก็เกิดขึ้นอย่างมโหฬารแก่เรา เราได้ถวายทานแก่พระสงฆ์องค์ข้าเจ้า บุญก็เกิดขึ้นในจิตในใจของเรา และชื่อว่าเราแสดง ญาติธรรมแก่เพศทั้งหลาย เพศทั้งหลายเหล่านั้นนะ ก็ชื่อว่าเรานี่นะได้แสดงออกว่าเรานี่ ได้มีความฮัก มีความห่วงหาอะไร มี ความเป็นญาติเป็นมิตรต่อเขา เราได้แสดงออกพร้อม เนาะ พระสงฆ์ข้าเจ้าเราก็ได้บำรุงให้เพิ่นได้คบได้เคี้ยวได้ฉันพร้อม บุญอันมโหฬารก็เกิดขึ้นในจิตในใจของเราพร้อม ถือว่าเราเฮ็ดในสิ่งที่ถูกที่ต้อง การที่บุคคลจะสามารถอุทิศส่วนกุศลให้ญาติกาวงศาให้เขาได้ รับอานิสงส์ได้นั้น ปราศจากบ่ได้เด้ ต้องมีเหตุอยู่สามประการ เนาะ หนึ่ง บุคคลผู้นั้นนั้นต้องเฮ็ดบุญ มีการให้ทานให้เกิดขึ้นในจิตในใจของตนก่อน สอง มีการอุทิศให้ มีการเปล่งวาจาออกมา อุทิศให้ ผู้ที่เขาล่วงลับดับขันไป สาม มีการร่วมอนุโมทนา ผู้ที่เขาตายไปนั่นเขาก็อนุโมทนาสาธุการนำ เมื่อครบองค์ประกอบสามประการแบบนี้ เขาก็จะพ้นไปจากทุกข์ได้ ถ้าเขาตกทุกข์อยู่ ขาดบ่ได้เนาะ ส่วนสำคัญที่สุดคือต้องมีบุญก่อน บุญที่เกิดขึ้นจากทานนั่นแหละ มื้อนี้เราก็เลยมาปรารภเรื่องบุญของทาน แต่ว่าทานจะมีอานิสงส์หลายหรือน้อยอยู่ที่การที่เราใส่ใจ หากเราใส่ใจได้บ่ดี อานิสงส์ก็น้อย หรือว่าเราเป็นผู้บ่มีศีล อานิสงส์ก็น้อยลง ผู้รับทานของเราเป็นผู้บ่มีศีล อานิสงส์ก็น้อยลงคือกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเจตนาก็เป็นสิ่งที่สำคัญเนาะ เจตนาเราต้องเฮ็ดไว้ดีๆ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสเรื่องของทานของนักปราชญ์บัณฑิตไว้ พระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลาย สัปปุริสทานคือทานของนักปราชญ์บัณฑิตนี่มีอยู่ห้าประการเด้อ ห้าประการมีอย่างแด หนึ่ง นักปราชญ์บัณฑิตยอมให้ทานด้วยความเลื่อมใสศรัทธา ต้องปลูกศรัทธาให้เกิดขึ้นก่อนในพระสงฆ์ข้าเจ้า สอง นักปราชญ์บัณฑิตยอมให้ทานด้วยความเคารพอ่อนน้อม ให้ทานก็ให้ทานด้วยความเคารพอ่อนน้อม ยกใส่เก้าเท้าใส่หัว เข้าไปถวายแก่พระสงฆ์ข้าเจ้า สาม ให้ทานตามกาลอันสมควร ให้ทานถือกาละเทศะเวลาเวลา สี่ ให้ทานแล้วบ่เสียดายในภายหลัง ให้ไปก็บ่เสียดายในภายหลัง อนุเคราะห์ผู้รับเขาให้เขาได้รับความอนุเคราะห์และบ่เสียดายในภายหลัง ห้า ให้ทานบ่กระทบตนเองบ่กระทบคนอื่น ภิกขุทั้งหลายนักปราชญ์บัณฑิตให้ทานห้าประการนี่แหละ พระพุทธเจ้าบอกห้าอย่างนี้เด้อ วิธีการให้ทานของนักปราชญ์บัณฑิตทั้งหลาย นะ ภิกขุทั้งหลายนักปราชญ์บัณฑิตเมื่อให้ทานด้วยความเลื่อมใสแล้ว เขาจะไปเกิดในสถานที่ใดๆก็ตามจะเป็นผู้มั่งคั่งร่ำรวยมีโภคสมบัติหลาย และจะเป็นคนที่มีผิวพรรณวรรณะงดงามสมบูรณ์พร้อม บางคนก็ร่ำรวยเด้เนาะ ร่ำรวยแต่ก็ขี้ฮ้ายเด้ เป็นคนขี้ฮ้ายไถ่เปร่ำรวยอยู่ ย้อนหยังล่ะ ให้ทานอยู่ แต่ว่าบ่ให้ทานด้วยความเลื่อมใสศรัทธา เฮ็ดไปตามๆหมู่นั่นแหละ เกิดมาชาติใดก็ขี้ฮ้าย แต่ว่าก็มีเงินมีคำแต่ขี้ฮ้าย อันนี้เป็นโทษของการให้ทานโดยบ่ บ่มีศรัทธา เฮาเห็นบ่โดยส่วนหลายซุมื้อนี้นะ มื้อดับวันศีลก็ไปวัดไปตามขบวน บ่ได้มีศรัทธาแท้ๆดอก ก็ไปตามขบวนซื่อๆนั่นแหละ ก็เป็นปัจจัยให้ร่ำรวยในอนาคตได้ แต่ว่าเป็นคนขี้ฮ้ายถ่ายเป ผิวพรรณบ่ผ่องใสงดงาม แต่ผู้ใดเฮ็ดแบบนี้นะ ให้ทานด้วยความเลื่อมใสศรัทธาจะเป็นการที่เฮ็ดให้ตัวเองนี่เป็นคนร่ำรวยในอนาคตพร้อมและมีความผ่องใสงดงามพร้อม อีกอย่างหนึ่งพระองค์บอกว่าบุคคลผู้ให้ทานด้วยความเคารพอ่อนน้อม เขาจะไปเกิดในสถานที่ใดก็ตาม เขาจะเป็นผู้มั่งคั่งร่ำรวยมีโภคสมบัติหลาย และยังบ่พอเขาจะเป็นผู้ที่บุตรภรรยาข้าทาสกรรมกรคนรับใช้เงียงหูฟังเขาด้วยความเคารพ บ่ว่าเขาจะว่ากล่าวแบบใดๆก็ตาม นี่เป็นอานิสงส์ของการให้ทานด้วยความเคารพ เวลาเฮาเว้าไปลูกเต้าบุตรภรรยาข้าทาสกรรมกรคนรับใช้ก็เงียงหูฟังตั้งใจฟัง นี่เป็นอานิสงส์ของการให้ทานด้วยความเคารพ เฮามาสังเกตเบิ่งในสภาพปัจจุบันแม่นบ่ ในบ้านในเมืองเฮาลูกเจ้าลูกนาย ลูกเจ้าใหญ่นายโต ลูกเศรษฐี ลูกผู้นี้ผู้นั้น ปรากฏว่าบ่เชื่อถ้อยบ่ฟังคำ เฮ็ดโตสัมมาเลเทเมาคบเปื้อนบ่ดี เฮ็ดแต่สิ่งที่บ่ดีไป พ่อแม่เว้าคำหนึ่งเฮ็ดคำหนึ่ง เว้าละเถียงให้ด่าป้อยซ้ำซุมื้อนี้แม่นหรือบ่แม่น อันนี้เป็นโทษเด้ โทษที่เฮาเคยให้ทานมาดี ให้ทานมาบ่ดี เฮาเฮ็ดทานอยู่ แต่ว่าเฮาบ่เคารพอ่อนน้อมต่อผู้รับทานของเฮา บ่ตะหมอบตอบขาเข้าไป บ่ยกใส่เก้าเท่าใส่หัวให้ไปซื่อๆนี่นะ คือเฮาให้คนธรรมดา มันก็เลยเป็นปัจจัยให้ไปเกิดสถานที่ใดเป็นคนร่ำรวยแต่ว่าบริวารชนบ่เคารพบ่อ่อนน้อมต่อตัวเอง บ่ฟังความเนาะ อันนี้เป็นโทษเด้อ ถ้าหากอยากให้บริวารชนเคารพอ่อนน้อมต่อตัวเอง ก็ต้องให้ทานแต่ละเทื่อต้องมีความเคารพ ข้อที่สามพระองค์บอกว่าบุคคลให้ทานตามกาลอันสมควรเขาจะไปเกิดในสถานที่ใดก็ตาม จะเป็นผู้ห่างตังมี มีโภคสมบัติหลาย และเขาจะได้ตามที่เขาปรารถนาตามกาลอันสมควรคือกัน ปรารถนาสิ่งใดก็ปรากฏว่ามีผู้หยิบผู้ยื่น โอ้อยากได้เฮ็ดโครงการนี้ อยากได้เฮ็ดเวียกนั่น ก็มีปรากฏว่ามีคนหยิบคนยื่นเข้ามาให้ ต้องการสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็จะได้ตามที่ปรารถนา เอิ้นว่าเป็นอานิสงส์ของการให้ทานตามกาลอันสมควร คำว่าให้ทานตามกาลอันสมควรนี่สำคัญเด้ เฮานี่นะ บ่ค่อยรู้จักการในการให้ทานกัน เป็นหยังจังว่าจังซั่น บางคนไปให้ทาน ตอนแลงแล้วก็เอาอาหารหวานข้าวไป ซื่อว่าบ่ถูกการเนาะ ซื่อว่าบ่ถูกการ ตอนแลงต้องเฮ็ดหยังล่ะ น้ำปานะ แม่นบ่ ข้าวตอกดอกไม้ของหอมไป หากเป็นตอนเช้า เออ อาหาร นำอาหารหวานข้าวไป อันนี้ถูกต้องเนาะ หรือว่าในวัดวานั่นแหละ ผ้าครูบาอาจารย์ก็มีได้พื้นคาดๆ เอาแต่อาหารไปถวาย อาหารพันหลายอยู่ ผ้าพันบ่มีสินุ่งแหละ ก็ซื่อว่าบ่ฮู้จักการในการให้ทาน หรือว่ากุฏิวิหารเก่าบ่เก่าน่ะ จนสิบ่มีอยู่แหละ ก็เอาแต่อาหารหวานข้าวไป ทั้งๆที่อาหารหวานข้าวก็เพียงพออยู่ ซื่อว่าเฮาให้ทานบ่ถือกัน อาตมาเลยมักเว้าเรื่อยๆ ในเวลามีเทศกาลใดเทศกาลหนึ่ง บ่ว่าจะเป็นข้าวประดับดินเป็นต้นน่ะเนาะ พาข้าวก็เต็มเป็นร้อยๆพา มื้อนั้นน่ะนะ บัดมื้อต่อมา ครูบาอาจารย์จนสิบ่มีหยังสัน แสดงว่าเฮานี่เฮอกันไปเฮาเราบ่ได้เข้าใจคือ คือหมายความว่าเฮาบ่ บ่ฮู้ประโยชน์ของการให้ทานของเฮาเอิ้นว่าบ่บ่ถูกการ เนาะอ้าวมื้อนี้เขาเอาไปหลายแล้วเฮาก็ไปอยู่ดอกแต่ว่าเฮาก็เบิ่งพิจารณาก่อน มื้อใหม่เพิ่นจะได้บริโภคของเฮาหรือก่อนหน้านี้ ก่อนจะฮอดมื้อนั้นเพิ่นจะได้บริโภคของเฮาและเกิดประโยชน์แก่เพิ่นอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ เนาะ ยามผ้าอาบน้ำฝนคือกันผ้าอาบน้ำฝนก็เต็ม <laughs> แต่ว่าอาหารที่บ่มีสันอยู่เลย ยามเข้าพรรษาคือกันเทียนก็เต็มอยู่เทียนนั่นน่ะเอ๊ะดอกไฟจนสิบ่มีไต้แล้วเด้นี่ เออ เพิ่นบ่ฮู้บ่ฮู้จักการในการเฮ็ดน่ะนะ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นนักปราชญ์บัณฑิตเพิ่นเลยบอกว่าฮู้จักการอันสมควรในการให้ทาน เฮากวดสอบเบิ่งโอ้ช่วงเวลานี้เพิ่นได้ใช้ได้สอยอันนี้หรือว่าข้าวปลาอาหารบ่เพียงพอเฮาจัดสรรไปแบบนี้แหละ เอิ้นว่ากาละ แปลว่าความสมควร นะ ผู้ใดให้ทานแบบนี้นะ เข้าไปอยู่ในสถานที่ใดก็ตาม เป็นผู้ห่างตั้งมีและบ่พอจะได้ตามที่ปรารถนาตามกาลอันสมควรพร้อมเนาะบางคนก็จุดธูปแล้วจุดธูปอีกปรารถนาจังซั่นแหละก็ปรากฏว่าบ่ได้อะเป็นหยังล่ะ ก็บ่ได้เฮ็ดบุญแบบนี้ไว้เนาะ คันเฮ็ดบุญแบบนี้ไว้ก็มันจะเป็นปัจจัยให้เฮานี่ได้ตามที่เฮาปรารถนานั้น อันนี้สำคัญเด้อ ข้อที่สี่พระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลายบุคคล ผู้ให้ทานแล้วบ่เสียดายในภายหลัง เมื่อเขาไปเกิดในสถานที่ใดก็ตามเขาจะเป็นผู้ห่างตังมีมีโภคะสมบัติหลาย และยังบ่พอเขาจะยินดีในการบริโภคใช้สอยโภคะสมบัติของเขาให้ยิ่งๆขึ้นไป <coughs> บางคนรวยเนาะ บางคนร่ำคนรวย แต่ว่าเขาก็บ่ บ่ใช้สอยสิ่งที่ดีๆรถก็ขี่คันเก่าๆนั่นแหละ <coughs> เสื้อผ้าอาภรณ์ก็ใส่ผืนบ่งามนั่นแหละ ข้าวน้ำซ้ำปลาก็กินแต่ของบ่ดีนั่นแหละทั้งๆที่เงินคำมีเด้ ก็เป็นปัจจัยให้ตัวเองขี้ถี่ในอนาคตพร้อมนี่นะ ขี้ถี่ไม่ให้กับตัวเองพร้อมเห็นบ่ อันนี้เป็นโทษเลย ทั้งๆที่เป็นเศรษฐีมีเงินแต่ว่าบ่บริโภคสิ่งที่ดีๆ โทษของการที่ตัวเองเสียดายในภายหลัง <coughs> มักเป็นคนลาวเฮา บ่ว่าจะเป็นคนลาวคนไทยเนาะ เวลาไปเฮ็ดทานนี่นะ <coughs> มักอยากจะได้ซื้อ ให้มีชื่อติดบ่นี้บ่นั้นคันว่าบ่ได้มีชื่อแล้วโอ้ยเสียอกเสียใจแท้เฮาก็บ่เฮ็ดแท้เฮาก็บ่ไปแบบนี้นะ นี่เสียดายในภายหลัง สละไปได้บ่พ้น หรือว่าถวายไปแล้วครูบาอาจารย์บ่บริโภคคบฉันบ่ใช้สอยให้เฮาก็เครียดเสียใจ แท้เฮาก็บ่ให้แท้เฮาก็บ่เฮ็ดเนี่ย แสดงว่าเฮาสละทานไปบ่พ้น อานิสงส์ของมันก็เลยบ่บริบูรณ์เลย ถึงจะเป็นเหตุให้เฮามีเงินมีทองแต่เฮาบ่ยินดีในการใช้สอย ส่ำนี้ก็พอแล้ว จ้ำแจ่วอยู่หั่นแหละ ทั้งๆที่เงินซื้อลาบก็มีอยู่ แต่เฮ็ดแบบนั้นน่ะ ย้อนหยัง ย้อนว่าโทษของมันแบบนี้ อีกอย่างหนึ่งข้อสุดท้าย พระองค์ตรัสว่า ภิกขุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ เขาให้ทานบ่กระทบตนเอง บ่กระทบคนอื่น เขาจะไปเกิดในสถานที่ใดๆก็ตาม เขาจะเป็นผู้มั่งคั่งร่ำรวย มีโภคสมบัติหลาย และทรัพย์สมบัติของเขาจะบ่พินาศด้วยไฟ ไฟบ่ไหม้ จะบ่พินาศด้วยน้ำ น้ำบ่ท่วม จะบ่พินาศด้วยโจร โจรจะบ่ลักขโมยได้ จะบ่พินาศด้วยพระราชา พระราชาเจ้าใหญ่นายโตก็บ่สามารถมายึดมาฮิบเอาได้ และจะบ่พินาศไปด้วยญาติกาวงศาผู้บ่เป็นที่ฮัก ญาติกาวงศาเขาอยากจะมาเอาไปใช้สอย หรือเอาไปใช้ใน <coughs> ทางที่บ่ดีเฮ็ดให้วิบัติฉิบหายบ่ได้ อันนี้เป็นอานิสงส์ของการให้ทาน บ่กระทบตนเอง บ่กระทบคนอื่น <coughs> บัดนี้การให้ทานบ่กระทบตนเอง บ่กระทบคนอื่นเป็นแนวใดล่ะ ทานซุมื้อนี้นี่เป็นส่วนหลายก็กระทบตนเองแด่ กระทบคนอื่นแด่ ให้ไปแล้วตัวเองลำบาก ครอบครัวลำบากนะ แบบนี้นี่เอิ้นว่ากระทบตนและกระทบครอบครัว หรือว่าฆ่าเขาให้ทาน ฆ่างัวฆ่าควายฆ่าเป็ดฆ่าไก่พวกนั้นแหละให้ทานเนาะ ถามว่าตอนให้ทานเป็นทานบ่ ตอนให้ทานก็เป็นทานนะ แต่ว่าตอนที่เราไปฆ่าเขาก่อน เบียดเบียนเขาก่อน ให้เขาลำบากก่อนนี่นะ มันเป็นอกุศลก่อนแล้ว มันเลยเป็นทานที่บ่บริบูรณ์ นักปราชญ์ทั้งหลายเขาบ่เฮ็ดกันแบบนี้ว่าซั่นเนาะ แต่ว่าส่วนหลายเป็นแบบนี้เด้ เมื่อเป็นเช่นนี้นะ เกิดมาเป็นมนุษย์ยามใดก็เป็นผู้ฮั่งตั้งมีนั่นแหละ แต่ปรากฏว่าทรัพย์สมบัติก็ถูกไฟไหม้เสียแด่ น้ำท่วมน้ำพัดไปเสียแด่ แผ่นดินไหวเป็นต้นแด่ เรือเจ้าใหญ่ในโตเขามายึดเอาเนาะ พระราชายึดเอา โจรปล้น โจรขโมย ถูกซ้อถูกโกง หรือว่าลูกเต้าหลานเหลนผู้บ่เป็นที่ฮักนั่นแหละ มาเบียดเบียนเอาไปใช้ไปสอยหมดแบบนี้ อันนี้เป็นโทษของการให้ทานกระทบตนเองกระทบคนอื่น ถ้าหากเขาบ่กระทบตนเองบ่กระทบคนอื่นนี่นะ โอ้นไฟไหม้มา มาฮอดเฮือนเรามันก็บ่ไหม้ <laughs> เห็นบ่ แม่ออนศรีเพิ่นเคยเว้าสู่ฟัง ตอนนั้นเพิ่นถูกเขาเจ้าไปปล้นแม่นบ่ ถูกเขาเจ้าไปปล้น ปรากฏว่าไปเบิ่งนำมันกล้องวงจรปิดหั้นนะ เขาถือสปาต้าบักใหญ่เข้าไป บาดเขาไปงัดอันตู้เซฟละบาทเดียวนึงว่าซั่น ความชำนาญของเขาเจ้าหั้นนะ ก็ออกมา คำก็หลายบาทเด้เนาะ บ่แม่นห้าสิบบาทเพิ่นว่า เพิ่นว่า คำก็ห้าสิบบาทว่าคันจื่อบ่ผิดนั่นนะ เงินอีกก็จำนวนหลาย น้ำมันหอมอีกแม่นบ่ โฉนดที่ดินก็เต็มอยู่หั่น แต่ว่าเขาบ่เอาโฉนดที่ดิน เขาบ่ฮู้สิขายนะ <laughs> เอาแต่น้ำมันเกษณาไป เอาเงินเอาคำไป เพิ่นก็มานั่งคิด โอ้ อาตมาก็เทศน์ให้เพิ่นฟังเรื่องนี้แหละ ก็เลยมันเป็นโทษเด้ มันเป็นโทษที่เราเคยเฮ็ดทานมาในอดีตนะ เฮาเบียดเบียนตนเองเบียดเบียนคนอื่น ถึงเฮามีเงินมีคำใส่ตู้เซฟไว้เขาก็เอาได้ เพิ่นก็คิดคิดตามอยู่ได้ แต่ว่าเพิ่นมาไปฝรั่งเนาะตอนนั้นเนาะ เพิ่นไปฝรั่งไปอเมริกาไปหาลูกหลานเพิ่น ไปแล้วไปลืมกระเป๋าเงินอยู่เทิงยนต์พุ่นนะ จนสิออกแล้วว่าซั่น จนสิออกจากอันบ่อนเขากวดนะ มีคนจีนคนนึงแล่นมาว่าซั่น แล่นมาก็เอากระเป๋ามายัดใส่บ่านี่แล้วก็ย่างหนีบ่เว้าบ่ว่าหยังว่าซั่น นี่คาดมันสิบ่เสีย เออ แล้วก็มานึกถึงโอ้ มันอานิสงส์ของการให้ทานมันบ่คือกันเด้เนาะ ตอนที่อานิสงส์ของการให้ทานบ่เบียดเบียนตนเองบ่เบียดเบียนคนอื่นมันส่งผล มันก็เป็นปัจจัยให้เฮานี่บ่สูญเสียทรัพย์สมบัติ แต่ว่าในการใดก็ตามที่ อ่ะ โทษของการที่เฮาให้ทานเบียดเบียนตัวเองเบียดเบียนคนอื่นมันส่งผล มันก็เป็นเหตุให้ทรัพย์สมบัติพินาศไปเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องธรรมดาที่สุดเลย เฮาให้ทานซุมื้อนี่นะ บางครั้งเฮาก็เบียดเบียน บางครั้งก็บ่ได้เบียดเบียน คือมื้อนี้แหละเนาะ เฮาก็บ่ได้เบียดเบียนผู้ใดแม่นบ่ เฮ็ดนี่นะ แต่บ่ได้หมายความว่าแต่ก่อนหน้าเฮาบ่เคยเฮ็ดแบบเบียดเบียนคนอื่น มันก็มีมาอยู่เรื่อยๆแม่นบ่ ต่างแต่ว่าตัวใดมันสิมีโอกาสส่งผลให้เฮาเนาะ พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้แบบนี้ ทานห้าประการนี้เป็นทานของนักปราชญ์บัณฑิต และเป็นทานที่มีอานิสงส์หลาย เมื่อเฮาต้องการเฮ็ดทานของเฮาให้บริบูรณ์เพื่อจะอุทิศให้ผู้ตาย อันนี้ก็สำคัญนะ สำคัญในการที่เฮาจะปรารภให้เฮาให้ทานเหมือนนักปราชญ์บัณฑิต เบื้องต้นเฮาต้องชำระศีลของตัวเอง เป็นอย่างเห็นบ่เวลาเฮาไปตักบาตรเนาะ สารวัตรก็จะไหว้พระรับศีลก่อน เฮาอาจจะทุศีลมาก่อนหน้านี้นะ อาจจะอันเว้าตัวแด่ดื่มเหล้าแด่หรือว่าฆ่าสัตว์เป็นต้นแด่นะ ผ่านมา แต่ตอนนี้เฮาต้องชำระศีลของตัวเองให้บริสุทธิ์ เพื่อหยัง เพื่อทานของเฮาจะได้บริบูรณ์ ได้ให้ทานกับพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าผู้มีศีลและทานบริบูรณ์ เมื่อทานมันบริบูรณ์เต็มเม็ดเต็มหน่วยอุทิศให้กับญาติกาวงศา ก็จะได้เต็มที่ เป็นบุญที่มีกำลัง เขาอนุโมทนาก็จะเฮ็ดให้เขาพ้นทุกข์ได้เนาะ เพราะฉะนั้นมื้อนี้เฮาก็ได้มาเฮ็ดตามนักปราชญ์บัณฑิตเพิ่นเฮ็ด เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับญาติกาวงศาของเฮา เขาจะไปอยู่ในภพภูมิใดก็ตามที่เขาสามารถรับรู้ได้ เฮาได้เฮ็ดแล้วอุทิศส่วนกุศลให้เขา เขาอนุโมทนาก็จะเป็นปัจจัยให้เขาพ้นจากทุกข์ การที่เฮาจะไปฮ้องไห้เสียใจ บ่ยินดีบ่พอใจนั้นบ่มีประโยชน์เพิ่นว่า สิ่งที่เฮาต้องเฮ็ดคือแบบนี้แหละ นึกถึงเขายามใดก็เอา เอาข้าวของไปให้ทาน มีข้าวติ๊บนึงก็ให้แบบนั้น มีแจ่วถ้วยนึงก็ให้แบบนั้นแหละ ตามที่เฮาสามารถเฮ็ดได้ ถ้าคิดฮอดเขาหั้นนะ ให้เฮ็ดแบบนี้เนาะ เอาละนะ มื้อนี้ก็เว้าว่าธรรมะมาพอประมาณ ก็คงจะบ่ได้เว้าอีหยังลงหลายภายมาก ขออนุโมทนานำญาติโยมเมื่อสุขุสุคนที่มาร่วมใจกันปรารภบุญกุศลให้เกิดขึ้นในจิตในใจ ขอให้บุญทั้งหมดที่ทุกคนทุกท่านได้เฮ็ดแล้วจงเป็นปัจจัยให้ทุกคนทุกท่าน จงประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากทุกโศกโรคภัย ถ้าปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรมแล้ว ก็ขอให้ความปรารถนาของทุกคนทุกท่านจงสำเร็จจงสำเร็จโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ